โอ้ถ่ายรูปใช่ไหมคะ ทำไมน้องต้นหอมไม่ไปอยู่ที่ห้องเรียนล่ะคะ
ไม่ไปไม่หิวไม่ส่ง
ทำ ไม่ไปไม่หิว ไม่อะไรอีกคะ น้องต้นหอมคุณแม่หนูชื่ออะไรคะ
ไม่แพ็ค
แม่แพ้คุณพ่อล่ะคะ
ก็เออ
พ่อออฟเหรอคะ หนูอยู่ห้องคุณครูอะไรคะ
คุณครูตุ้ม
คุณครูตุ้มแล้วทำไมวันนี้หนูไม่ไปอยู่ที่ห้องคะ
น้องกลัว
กลัวใครคะ
กลัวคุณครู
คุณครูคนไหนคะ
คุณครูคนนู้น
คุณครูคนนู้นชื่อคุณครูอะไรนะคุณครูคนนู้น คุณครูอะไรคะ
คุณครู
คุณครูป้าวิ
ใช่
ใช่ไหมกลัวทำไมคะ เขาไม่น่ากลัวหรอก น่ากลัวไหมคะ
น่ากลัว
<laughs>
มันไม่น่ากลัว
ไม่น่ากลัวเนาะ แล้วทำไมหนูไม่อยู่ห้องล่ะคะ
ฮะ
คือแล้วทำไมหนูไม่อยู่ห้องหนูล่ะคะ ทำไมคะ
ไม่
<laughs> คุณครูน่ากลัวเหรอ
ใช่
ไม่น่ากลัวหรอก
ไม่อยากไปโรงเรียนอยากอยู่ห้องเรียนตัวนี้
ยังอยู่ห้องเรียนตัวนี้ด้วย ไปหนูเอาที่นอนมาไหมคะวันนี้หนูง่วงไหม
ไม่ง่วง
เหรอคะ แล้วสักพักหนึ่งพี่อ้อจะพาหนูไปที่ห้องนะคะไปนอนกันเนาะ
ไม่อยากนอน
เอาไม่อยากนอนทำไมล่ะคะเด็กๆก็ต้องพักผ่อน พักผ่อนไหมคะ
ไม่พักผ่อน
เอาตกลงหนูไม่ไม่อยู่ห้องนู้นหนูกลัวใครคะ
อยู่คนนู้น
เอาดีๆเอามาบอกพี่อ้อยชัดๆด้วยเหรอ ชัดๆหนูกลัวคุณครูคนไหนคะ
คุณครูคนนู้น
คุณครูคนนู้น ทำไมถึงก็ต้องกลัวด้วยคะ
แล้วกลัวมันจริง
หอมน้องต้นหอมกลัวคุณครูตุ้มไหมคะ
กลัว
กลัวคุณครูอะไรคะ
คุณตุ้มอ่ะ
กลัวคุณครูตุ้มหรือกลัวครูวิ
คุณวิ
คุณครูวิครูตุ้มกลัวไหม
ก็กลัวจัง
ก็กลัวนะ กลับห้องดีกว่าไหมเรา กลับห้องโน้นดีกว่าไหมเรา
ไม่เอาเนี่ย
ทำไมคะ กลัวอะไรคะ
น้องกลัว
คุณครูกลัวคุณครูอะไรคะ
คนนู้น
คุณครูคนโน้นชื่ออะไรคะ
คนนู้นพูด คุณครูปัง
คุณครูอะไรล่ะ
คุณครูปัง
โอ้
บอเอาเลย อันนี้ค่ะ
ไม่เอง
ห่านเห็นบ่ล่ะ เพิ่นก็บ่กิน
อ่ะกินหน่อยลูกกินหน่อย
ไม่เอา
กินได้ค่ะหนูไปนั่งโต๊ะพี่อ้อเลยค่ะไปนั่งโต๊ะนู้นเลยค่ะไป
ไม่เอา
ค่ะโอ้โหรูปอะไรคะน่ะ
บาย
ไปเอาที่นอนไปนอนกับคุณครูอ้อไหมคะ ไปไหมนอนไหม
นี่คือต๋องนะคะคุณต๋องคนนี้นี่ผอ นี่ผอนะคะเชิญนั่งค่ะเชิญนั่งค่ะเชิญนั่งข้างบนเลยค่ะโอเคค่ะเชิญ เชิญนั่งเลยค่ะ อยู่ห้องไหนคะ ห้องคุณครูอะไรคะ
ตุ้มมุกเธอ
ห้องคุณครูตุ้มเหรอคะ
ได้
ใช่ไหมคะ ทำไมหนูไม่เข้าห้องล่ะคะ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ ทำไมไม่ชอบ อร่อยไหมคะ
อะไร
มากไหม
อะไรวะ
อร่อยมากเลย ง่วงนอนไหมคะ ง่วงนอนไหมคะ
ไม่ง่วง
โอ้ยนอนจะได้ไปนอนไหมนอนวันนี้ ไหมคะ
ไม่ไป ไปไหน
ไปห้องหาไม่โยมไหม
ไป ไปกินข้าว ไปกินข้าวไหม ไม่กิน
น้องจะอยู่คนเดียวเหรอ
ใช่ อยู่กับป้าหมี
น้องอยู่คนเดียวได้ไหมอะ
ได้
น้องจะร้องไหมอะ
ไม่ร้อง
น้องจะไปไหนคะ
แม่ ตอนตอนเราไปกินข้าวกับมันไก่น้อง
เหรอ
นั่งนิ่ง
เหรอ
ได้
น้องจะนั่งตรงนี้เหรอคะ น้องจะนั่งตรงนี้เหรอน้องจะไม่ง่วงเหรอคะ ง่วงไหม ไม่ง่วง อือหือชมพู่อร่อยไหมคะ
อะไร
บอกคุณครูคุณครูมากินชมพู่กัน
อากินชมพู่
น้องกินหมดแล้วนะ อือหือกินกันใหญ่เลยคุณครูไม่ได้กินแล้ว กินกันใหญ่เลยสองคน ไม่ยอมอยู่ห้องคะ
พี่อ้อ พี่อ้อต้องวิ่ง เดินเร็วๆนะ
เดินเดินเหรอทำไมคะ
เกิดเจอ อะไรมา น้องจะซื้อขนมมาฝากด้วยนะ
เออซื้อขนมมาฝากพี่อ้อด้วยเหรอคะพรุ่งนี้นะคะอย่าลืมนะ
ใช่ เฮ้
ซื้อขนมมาฝากด้วยนะบอกแม่อะไรนะ
แม่แพ้
บอกแม่แพทกับพ่อ
ใช่
พ่ออะไรคะ
ขอ
พ่อออฟซื้อขนมมาฝากด้วยนะ
โอเคน้องจะบอกแม่แพ้อย่างเดียว
เหรอคะบอกให้แพทอย่างเดียวโอเค
ไอ้รถ
รถนะมาทางนี้มาทางนี้เออระวังระวังระวัง
เยอะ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 
อ่ะมาเดินมา เดินมาค่ะ
ใกล้จะหมดเลย เดินไปทางนี้
อ่ะเดินมาทางนี้ค่ะจะได้ไม่มีรถเดินเชิญเลยค่ะ
รถตรงนี้ตรงนี้ไม่มีเลย
อุ้ยทำอะไรตกกระจายหมดเลยใส่เสื้อดีๆลูกใส่เสื้อดีๆใส่เสื้อดีๆ ฮะ เหม็นอะไร เหม็นอะไรคะ
มันหนึ่งหมักพริก
เหม็นหมากพริกใครทำอะไรหมากพริกแม่โยแน่เลย เอาไปดูสิ
เหม็นมัดเหมือนขี้เต่าเลย
โอ้ยเหม็นชะมัดมันขี้เต่าค่ะดมขี้เต่าใครมาคะ ไปดมขี้เต่าใครมาคะ
ไปดำขี้เต่าของเต่า
ดมขี้เต่าของเต่า โอ้ที่สุด อ่ะไป
เหมือนจะอ้วก
ถ้าไปห้องอื่นไม่ได้ร้องไห้ โอ้ยชีวิต เดินไป คืออย่างนี้
ถ้าถ้าเราเจอตุ๊กตา ถ้าถ้าหันหน้ามาเราต้องหยุดเพราะว่า
ทำไมคะ
จะโดนถูกกับดัก
เหรอคะ
ใช่
โอ้ดังนี้เลยเหรอ
ใช่ เราไม่อยากไปโรงเรียนเนี่ย
ทำไมทำไมถึงไม่อยากไปโรงเรียนคะ
น้องกลัว
กลัวใครคะ
กลัวคุณครู
ครูคนไหน
กลัวเน
ครูคินนู้นน่ะชื่ออะไร
น ห้องเรียนอะไรอ่ะ
เรียนอะไร คุณครูคนนู้นน่ะชื่ออะไรบอกสิ
ไม่มีใครอยู่
ไม่มีใครอยู่เหรอ เดินมา
ไม่มีเสียงใครอ่ะ
ได้ยินเสียงใคร
ไม่มีใครเลย
เอาไม่มีใครเลยเหรอ
ใช่ ไม่มี
เอาใครหายไปไหนหมด
ไม่รู้ไม่มีสิ
ไม่มีใครอยู่จริงๆ ค่ะดูงานครูต๋องโอ้ยแมท
จ้าจ้าจ้า โอ้ no ทำยาวเลย
อ่ะมา
อ้า
ไหนคะ เอ้าแดงกัดหนูไหมอ่ะโอ้โหแดงเยอะเลย งั้นเราพักไหมเราไม่ต้องพักไป พักที่ห้องเรากันไปเดิน
นั่งตรงนี้
อ๋อหนูจะพักตรงนี้โอเค
มันไม่มี
อ่ะเดินมาพักทางนี้ลูกมา ทางนี้มันมีมด
ฝั่งไหนไม่มี
อ้าวนั่ง โอ้ยนั่ง นั่งลง โอเคโอ้โหนั่งพัก
จัดการ
ฮะ
มด
จัดการมดด้วย มดดำ มดสีอะไรคะ
รถติดตาม
มดสีดำโอ้ยเบาๆป่าเราเอานี่ไปเก็บแล้วเราค่อยกลับมาใหม่ไหมคะ ไปกันปะ
ด้วง
ล่วงแล้ว
ด้วง
โอ้โห ดำปิ๊กปีเลย ดำปิ๊กปีเลยดูดิเอาใหม่เอาใหม่ ไม่ให้ล่วงไม่ให้ล่วงอ่ะปัดตรงนี้ปัดตรงนี้ ดำปิ๊กปีดำปิ๊กปีอ่ะพออ่ะไปละกันเดินเดินเดี๋ยวล่วงอีกไปเดินไปเลยศูนย์เด็กเรา ทางนู้นทางนู้น ทางนู้นทางนู้นทางนู้น
ก็ตกมาเยอะถ้าโตมา เบียง เดินเดินไป เดินเดินมา
เอาเดินมาตรงนี้ค่ะต้นหอมค่ะมา
รถ รถ รถเรียนเขา
อูนิบอีปีอีปีอีปี
พี่อ้อน้องมีหมาใหม่นะ
ฮะ
น้องมีหมาใหม่แล้ว
อะไรใหม่ลูก
หมา
อ้าวชื่ออะไรคะก็ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เออ เห็นแล้วนะ ชื่อกลับบ้านแล้ว
บักโทน
บักโทน
นะ จอโทน
โทน
ใช่
โอ๊ยทำไมต้องชื่อเหมือนลุงโทนด้วย เดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันลูก
พ่อไก่ตั้งชื่อน้อง น้องก็ตั้งชื่อน้องฟังฟัง
ดูรถด้วย
เองน้องก็ชื่อว่าฟังฟังอีกแล้วพ่อไก่ก็ตั้งชื่อว่าน้องโทน
เหรอน้องโทนโอ้โห
ใช่ ตังมาก
หนูมีหมาไหมคะ
ไม่มีน้องตัวมาอุ้ย
หนูกลัวเหรอหนูไม่เลี้ยงเหรอ
นี่เอาอะไร
ไปไหน ฮะ
นี่เอาไว้ทำอะไร
ลูกมัน
อยาก ปวดขาเลยอยากนั่ง
ระวังรถระวังรถ สวัสดีค่ะพี่อาทิตย์
น้องว่านั่งพัก กันดิ
ไม่นั่งข้างหรอกเดินแล้วเข้าเลยเดี๋ยว